ลูกชิ้นลูกชิ้นหนึ่งสำหรับสิเอาไปกินอยู่ชายหาดเด้อค่ะหาดจอมเทียน คืออันนั้นมันนึ่งอันนี้คือมันเหลือมันล้นค่ะ เฮ็ดบ่เหมิดพี่น้องมันล้น มันล้น ส่วนอันนี้พี่น้องสิเฮ็ดกุ้งถังก็มีข้างปลาหมึก มีหอยแมงภู่นิวซีแลนด์มีกุ้งแล้วก็มีข้าวโพดแล้วก็ลูกชิ้นพวกนี้สามารถตัดเอามาผสมผสานได้ ต่อไปนี้ก็สิถึงเวลา สิทำ น้ำน้ำซอสราดกุ้งถังค่ะนี่ค่ะส่วนประกอบที่ยายลินสิเฮ็ดน้ำซอสของกุ้งถังเด้อค่ะ ก็มีนี่ค่ะ มันกุ้งเสวยต้องใส่แบบสองกระปุกเลยค่ะจังสิเข้มข้นแล้วก็ อ่ากระเทียมสับ เนย พริกป่น อ่าน้ำพริกเผา ยายลินต้องการอันนั้นแบบเผ็ดแล้วก็เป็นสำหรับต้มยำ แล้วก็นี่สำหรับโรยค่ะต้นหอม แล้วก็ซอสพริก ใส่เข้าไปค่ะแล้วก็สิมีเกลือน้ำพี่น้องมีเกลือพร้อมแล้วก็น้ำเปล่าเนี่ยง่ายๆเลยส่วนอันนี้สิเป็นเครื่องของพวกยำหรือว่าต้มตำยังก็ว่ากันเริ่มค่ะเอาเนยลงไปนะคะ เอาเนยลงไปก่อน ป้าแสดงว่ามันห่อนแห้ง ใช่ไหมใส่กระเทียมกระเทียมสับนะคะ อันนี้หอมแล้วใช่ไหมคะพริกเผานะคะ อืมใส่ลงไปใส่หมดเลย เพื่อความอร่อยก็นี่หัวใจนะคะหัวใจสำคัญคือ มันมันกุ้ง ใส่ของเสวยค่ะเนี่ยเพิ่งเอาพี่น้อง แซ่บ อืม ว่ามันเป็นอย่างไรก่อน เนี่ยค่ะ ซอสพริกนะคะ นี่ค่ะ เกลือสักนิดนึง เนี่ยค่ะ ใส่เข้าไป รสชาติจัดจ้านสไตล์ไทยแลนด์สไตล์ค่ะใส่น้ำเข้าไปค่ะพี่น้อง เห็นไหมโอ้ยนี่ค่ะ อ่าได้เวลาค่ะพี่น้องเอาข้าวโพดลงก่อน เฮ้ย เบิ่งเอา เทค่ะ จวก โอ้โอ้ต้องคนค่ะต้องคน มันกุ้งอยู่ข้างล่าง อืม เนี่ยค่ะ กุ้งเป็นกุ้งมาพี่น้องมาเนี่ย มันหล่นหม้อหล่นแหกหล่นไหค่ะ โอ้ย อืม ค่อยลาด
ป๊าดมันสิล้นเด้จ้ะ
เอาล้นก็ล้นเท่านั้นตัวเฮ็ดจั่งใดได้ <laughs> มันล้นก็คือล้นค่ะ อืมเบิ่งเอาพี่น้อง
อืม
เนี่ยค่ะ เวลาไปเทใส่จานแล้วเราก็จะโรยด้วยต้นหอมค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะมื้อนี้ยายหลินเฮ็ดกุ้งถังแล้วก็ลูกชิ้นหนึ่งลูกชิ้นมากินอยู่ที่ชายหาดแบบปูเสื่อแบบสบายๆกับครอบครัวค่ะกับลูกสาวหลาลูกสาวใหญ่ลูกชายใหญ่ก็สิตามมาค่ะ <laughs> เนี่ยค่ะเฮ็ดเองค่ะพี่น้องบ่ทันหมดเด้อค่ะจะขอบอกค่ะ เนี่ยยังเหลืออยู่นะคะ ยังไม่หมดค่ะทยอย เดี๋ยวถ้ามีการยำก็สิเอานี่ออกมายำต่อปักแตงก็สิตำค่ะต่อไปเรื่อยๆ <laughs>
พี่เบล
ขอเปิดนี่แล้วค่ะกุ้งก่อนแล้วค่ะพี่น้อง อุ้ยมาเด้อค่ะ มาเด้อมาเด้ออืมมามามาอืมแซ่บมาเด้อค่ะ เอฟ ซี มากินนำกันจะปิดแล้วลูกอืมอร่อย อืมพี่น้องเบิ่งลูกๆยายหลินกินติล่ะ แต่ละคนน่ะมุมมัมมุมมัม
แซ่บ
แซ่บ <laughs>
กินได้ทั้งเปลือกเลยนะเนี่ย
อืม อืม ใช่ เพราะว่ามันเป็นกุ้ง กุ้งอ่อนไง แซ่บหลาย อืมเฮ็ดเองพี่น้อง อืมพู้นน่ะ สุดยอด <laughs> หูดเข้าไปแม่ อืมแซ่บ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 พู้นน่ะก็ยังโจโก้เจ๊เก้อยู่พี่น้องบ่ทันได้ยำซ้ำนี่นึ่งมาค่ะ
นี่ฉ่ำมาก
อืมหอยนี่ฉ่ำมากแม่
อืมฉ่ำเลยใช่ไหม สุดฝีมือค่ะยายหลินทำค่ะ แต่ลูกชายยังมาไม่ถึงค่ะแล่นงานอยู่ลูกชายน่ะ อืมได้บรรยากาศ โอ้ยพี่น้อง นี่แหละ ปูเสื่อกินก็คักแน่ๆอันนี้
หอยแมงภู่เคลือบปลาหมึกเอ้ย
<laughs> หอยแมงภู่เคลือบอะไรลูก
เคลือบปลาหมึก
เคลือบปลาหมึก
มันติดกัน
<laughs> อืมเห็นลูกๆกินแซ่บคนเป็นแม่ก็ดีใจพี่น้องเอ้ยเฮ็ดให้กินบ่เหนื่อยเลยแบบนี้บ่เมื่อยเลยเห็นลูกกินแบบนี้ค่ะ เอาคำใหญ่ๆลูกหลาพากินคำใหญ่ๆ
อืม
ทีนี้พร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวยายหลินครบแล้วค่ะพี่น้อง ลูกชายมาแล้ว ไอ้อาจารย์สิลูก
โอ้ลูกชิ้นโอ้โหแม่โอ้
ลูกชิ้น
มันมาจากไหน
แมลงเยอะ นะพี่บาส
อ่าอ่า อ่า อ้าม
อ๋อกินดิไม่เอาไม่อิ่มแล้ว
อ่า อ่าอ้าม
เอากินสักทีลูกเอ้ย คนอื่นก็กินจนจุกอ่ะ ตัวเองเพิ่งมาถึง
แบ่งสักอ้ำไหม
เออ ไม่สามารถแล้วพี่บาส
มัน
บรรยากาศเป็นไงบ้างคะยายหลิน
โอ้ยฟินมากค่ะกำลังดีเลย ดูพระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้วค่ะ กำลังเลย
โว้ย <laughs>
คุณชายบาสนะคะ เล่นน้ำ อื้อหือดำน้ำแล้วหนึ่งกลุ่มโอ้โห